ครับขออนุญาตนะครับ พร้อมขออนุญาตอยากจะบอกว่าอันนี้เป็น เนี่ยจริงๆผมคิดเรื่องนี้ถ้าเราตามข่าวจะได้ยินว่า คงเล่าเล่าให้ฟังไม่ได้หมดแต่ว่า ท่านรัฐมนตรีพูดเรื่องปัจจุบันเนี่ยไม่ใช่แค่แค่ แค่ สองตอนนี้ เหลือเจ็ด ก็คือภาคการท่องเที่ยว นะฮะ ภาคการท่องเที่ยวนี่ครับให้ไปคิดว่าทำอย่างไรการพัฒนาเลิกนะฮะลดขั้นตอน ไม่คู่ขนาน ก็คือการประกาศประกวดราคาโครงการการจะบอกว่า ทุกคนคงรู้ใกล้เคียงกับผมนะครับว่ามากนะครับ ในเรื่องของการที่จะประสานทุกฝ่าย นะครับเพราะฉะนั้นอันหนึ่งที่ผมเป็นชามละร้อย มันเละทั้งจังหวัดเลยใช่ไหมหรือไปโพสต์วันนี้สื่อโซเชียลมีเดียก็แข็งแรง เพราะฉะนั้นผมเองก็กับทททก็จะดูในภาคนี้คือส่งเสริมเพราะฉะนั้นเม็ดเงินที่ลงมาทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นทททหรือจังหวัดที่ไป
เราจะเป็นเลขานุการร่วมกับทางทททด้วยนะครับ ก็อย่างที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดได้เรียน เกี่ยวกับหลักการของสงกรานต์นี่ก็มีมากนะครับพอสมควร เหมือนกับเป็นจุดเริ่มก็จะมานะครับท่องเที่ยว